สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
พอสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
นี่ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ น้องหมีก็ยังอยู่กันกับพี่โสภณสุภมั่งมีเช่นเคยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นผลงานเริ่มทยอยออกมาใช่ไหม
ผลงานอะไรอ่ะ
On UFO ก็เห็น
อ๋อใช่มาละ
Theranos นะคะถ้าใครแล้วก็ของพี่ตุ๊กวิไลรัตน์เอ็มเอี่ยม
<laughs> อืมใช่ ใช่ครับก็มาละเรียบร้อยก็ส่งไปละตอนนี้ก็ The Urbanist ก็ส่งไปละก็เดี๋ยวรอพิมพ์ครับผมก็เนี่ย
นะซึ่งเป็น
มันเป็นอะไรที่น่าสนใจช่วงนี้แบบงานรัดตัวนิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่หายไปไหนพอดแคสต์ก็ยังทำอยู่ครับผม
นะคะเป็นสิ่งที่น่ายินดีค่ะ
ยังสนุกอยู่ครับผมก็เลยไม่คิดว่าจะเลิกกับมันนะคิดว่าสนุกต่อไปอยู่ครับผม
นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งนะคะ จากสตาร์ทอัพ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงก็ยังเป็นเรื่องโฟกัสที่พี่โสภณนี่แหละ แล้วก็อาจจะมีน้องหมีนิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของคำว่า New Normal ค่ะ วันนี้
น้องหมีพูดกันแล้วกันนะ New Normal สำหรับน้องหมีคืออะไร
New Normal สำหรับเราหรอก็คือการแบบ work from home นี่แหละ เราแอบชอบอยู่นะพี่คือแบบว่าไม่ต้องไปมหาลัยทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันดีนะ มันก็เหมือนทำงานจากบ้าน แล้วก็ไม่ต้องคุยกับคนเยอะ <laughs> สบายใจดิ
<laughs> อันนั้นคือข้อดีของมันใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ก็แบบ
แล้วมีข้อเสียไหม
สำหรับเรานะ คือคนอื่นหลายคนจะบอกว่า เอ้ย มันเปลืองค่าไฟอะไรเงี้ย เราเฉยๆ แต่ว่าเรารู้สึกว่าการขาด human touch พอไปนานๆเข้า แบบ work from home นานๆแล้วพอเข้าไปแบบเจอมนุษย์ทีอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า
อืม
มันเราขาดตรงนี้เหมือนกันพี่ปฏิสัมพันธ์กับคนน่ะ
เราแบบอยู่บ้านนานๆเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันรู้สึกขาดอะไรบางอย่างเนาะเหมือนคล้ายๆแบบเราไม่ได้อยู่กับคนในสังคมอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าแปลกแยกนิดนึงบางทีเข้าไปแล้วแบบเอื้อกเอื้อกแบบทำตัวไม่ถูกแรกๆนิดนึงอ่ะช่วงประมาณเนี้ยแต่ว่าผมว่าสักพักนึงมันก็คงกลับไปเหมือนเดิมนะ
จริง ก็คือเดี๋ยวกลับไปเหมือนเดิมคือแบบว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำงานเหรอเศร้าจัง
ใช่ คือผมรู้สึกว่า work from home อ่ะมันจะกลายมาเป็น optional ของบริษัทหลายๆบริษัทที่อนุญาตให้พนักงานอ่ะทำงานจากที่บ้านได้มากขึ้นประมาณนี้มากกว่า แต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบเฮ้ยยูจะทำงานแบบ work from home แบบ 100%เลยอะไรเงี้ย มันก็ไม่รู้สิ มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าอย่าง Twitter เนี่ยบริษัท Twitter เพิ่งทวีตออกมาว่ารู้สึกว่าจะอาทิตย์ที่แล้วเองมั้งที่บอกว่าให้พนักงานสามารถทำงานได้ทำงาน work from home อ่ะจะยาวแค่ไหนก็ได้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลยก็คือแบบ forever อ่ะก็คือแล้วแต่ว่าคุณอยากจะกลับมาทำงานที่ออฟฟิศหรือว่าอยากจะทำงานที่บ้านต่อไปอะไรเงี้ยคุณก็ทำได้หมดอะไรประมาณนี้
คือเรารู้สึกว่ามันแล้วแต่ nature ของแต่ละบริษัทด้วยไหม คือเราอยากจะพูดถึง Twitter นิดนึงว่าตอนนี้คนที่เป็น CEO ก็น่าจะเป็นแจ็คดอร์ซี่อยู่นะคะ
ใช่ครับ
บังเอิญว่าถ้าเกิดใครเคยอ่านหนังสือเล่มนึงเนี่ย มันเป็นคือ Twitter นี่คือการก่อตั้งของมันเนี่ยนะ มันเกิดจากการที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ถูกกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
อืม
สนุกมากต้องบอกอย่างนี้พี่ถือว่าเราไม่ค่อยแปลกใจที่
ใช่
Twitter เขาจะมีไอเดียอะไรประมาณนี้ เพราะว่าณจุดหนึ่งของแจ็คดอร์ซี่เคยเป็น CEO 2 บริษัทบ้าบอมากนะเรื่องเนี้ยคือ
อืม อ่านเขาบอกว่าผมเป็นคนทรยศป่ะ
เนาะ ใช่เล่มนี้ชอบมาก ค่ะนี่แปลเป็นไทยนะชื่อเขาบอกว่าผมเป็นคนทรยศ
ใช่ครับ
อ่า
เล่มนี้ก็อ่านมาแล้วก็สนุกดีสำหรับคนที่ชอบสตาร์ทอัพเรื่องนี้ก็ไม่น่าพลาดเนาะก็สำหรับข้อดีของ work from home สำหรับผมแล้วกันผมรู้สึกว่ามันแบบมันสบายอ่ะคือผมใส่เสื้อฟุตบอลอ่ะแล้วก็กางเกงขาสั้นทำงานอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบสบายเวลาทำงานจากบ้านเนาะมันก็ไม่ต้องแบบมาแต่งตัวไม่ต้องมานั่งเซ็ตผมไม่ต้องแบบไปเจอใครอะไรเงี้ยคือตื่นมาเสร็จปุ๊บก็พร้อมทำงานเลยอะไรประมาณนี้
อืม อืม อุ้ยอันเนี้ยคือ
ข้าวเคอก็ไม่กินนะปกติก็คือแบบตื่นมาเสร็จปุ๊บก็ทำงาน
จะ อ่า ตายแล้วสำหรับพี่อะดูเป็นข้อดีนะนี่คือคนชอบทำงานเนาะแต่ว่าพี่ช่วยแบบวิพากษ์ในประเด็นนี้หน่อยว่าเอ้ยบางคนมันก็ work life balance หายนะเนี่ยพูดอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอาจริงบางคนเขาแบ่งเวลาไม่ถูกด้วยมั้งคืออาจจะบอกอย่างที่ผมบอกไปตลอดอะว่าผมมันคุ้นชินกับ work from home มาตั้งนานแล้วอะครับก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนแบบทุกคนต้อง work from home กันหมดแล้วก็เราก็จะเห็นหลายๆแง่มุมเนาะบางคนก็บอกว่าโอ้โหแบบหลังจาก work from home มาได้แบบเดือนนึง2เดือน3เดือนเงี้ยครับรู้สึกว่าชีวิตแบบบ้าบอมากอะคือ balance ที่เคยมีอย่างเช่นว่าเวลาไปทำงานที่ออฟฟิศเขาก็จะสามารถที่จะโฟกัสกับงานได้แต่พอมาทำงานที่บ้านกลายเป็นว่าแบบงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันเพราะมัวแต่ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเพราะว่า environment มันไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับซึ่งเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียของเขาข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบกับการ work from home ก็คือไม่ต้องขับรถขี้เกียจขับรถไปออฟฟิศขี้เกียจนู่นนั่นนี่ขี้เกียจแบบออกสตาร์ทรถออกไปจากบ้านอ่ะประมาณนั้นก็เลยแบบช่วงที่ผ่านมาก็เลยรู้สึกว่าก็ดีแต่ว่าถามว่าต่อไปมันจะเป็นไปได้ไหมตลอดมันก็คงเป็นไปไม่ได้ต่อไปอย่างเงี้ยครับเวลาประชุมหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็ต้องออกไปเจอลูกค้าออกไปเจอโปรแกรมเมอร์ออกไปเจอ
อืม
graphic designer อะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนคล้ายๆแบบการประชุมเนี่ยยังไงก็ต้องออกไปเจอกันข้างนอกร้านกาแฟเงี้ยสุดท้ายแล้วยังไงมันก็ต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าไม่ว่าเทคโนโลยีอ่ะอย่าง Zoom หรือว่าอะไรเงี้ยครับมันจะ effective ขนาดไหนนะแต่มันก็ไม่ effective เท่ากับเอาคนทุกคนมานั่งในห้องแล้วก็แบบถกปัญหากันตรงนั้นอ่ะเหมือนกับว่าแบบ productivity หรือว่าโฟกัสของแต่ละคนอ่ะพอมันเป็นการออนไลน์อะไรเงี้ยคนก็จะรู้สึกแบบเดี๋ยวขอเช็ค Facebook แป๊บนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ขอเช็ค Facebook ขอเช็คแบบมือถือแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบก็หลุดใช่ไหมหลุดแล้วก็บางทีก็แบบคุยคนอื่นก็คุยประเด็นกันไปตัวเองก็แบบ
อืม
คุยเรื่องอะไรนะอะไรเงี้ยมันก็มีประมาณนี้แล้วก็อย่างแบบช่วงที่ผ่านมาก็จะมีการประชุมแบบหลายๆคนอ่ะอย่างผมมีประชุมของ Step CMU ออนไลน์เนาะก็เขาก็มีสอนมีคลาสสอนออนไลน์
อืม
Zoom อะไรเงี้ยครับซึ่งถามว่าดีไหมคือเขาพยายามไหมเขาก็พยายามนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแบบไม่ effective เท่าไหร่ตรงที่ว่าแบบคนพูดก็พูดไปอ่ะ ไอคนฟังแม่งก็แบบก็นั่งอยู่หน้าจออ่ะเข้าใจปะคือจะถามก็แบบก็พิมพ์ไปถามอะไรเงี้ยแต่ว่าไอคนพูดก็แบบไม่ได้เห็นว่าสีหน้าของเราเป็นยังไงไม่ได้แบบว่ามี
อืม อืม
interaction เป็นยังไงสุดท้ายมีคำหนึ่งตอนที่ผู้พูดอะผู้บรรยายพูดออกมาตอนจบก็คือว่าเขารู้สึกว่าการประชุมออนไลน์แบบเนี้ยใช้พลังงานเยอะมากเพราะว่า เขาไม่รู้เลยว่าเขาไม่มี interaction ระหว่างคนฟังกับเขาตัวเองแล้วเขาไม่รู้เลยว่าต้องใส่ energy ไปมากขนาดไหนเขาเลยต้องแบบสุดตลอดสุดตลอดสุดตลอดอะไรเงี้ยใส่ตลอดเวลาไม่สามารถที่จะแบบถอยได้ไม่สามารถที่แบบ gauge the room อะว่าแบบตอนเนี้ยทุกคนแบบฟังยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็เลยนั่นแหละผมว่ามันน่าจะสรุปตรงนี้ดีว่าสุดท้ายแล้วอะการซูมหรือว่าการอะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะทำให้งานออกมาได้ดีเท่ากับการไปนั่งคุยกันจริงๆหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือส่วนตัวนะน้องหมีว่าไงอะ
อืม ค่ะ เอออันนี้น่าสนใจเพราะว่าพอดีมันอาจจะคาบเกี่ยวกับงานของเราเนอะที่พี่โสภณทำคือเทอมเนี้ยทั้งมหาลัยตกลงใจว่าจะเป็นออนไลน์
อืม
คือเขาก็มี
สู้ๆนะ
option ให้คนอื่นแหละพี่แต่ว่านี่วันนี้เพิ่งประชุมมา2ประชุมเพราะจะมี2วิชาใหญ่คือน้องหมีมีวิชาหนึ่งสอนต้องสอนคน
อืม
4,000 คนเทอมเนี้ย
ครับ
แล้วก็อีกวิชาสอนประมาณ 1,500 คน
อืม
เราก็แบบคุยกันใหญ่เลยว่าคือปกติอะเด็กจะไม่ชอบถ้าเกิดว่าสอนมากกว่า2คนในวิชาเดียวพี่พอนึกออกไหมเพราะเด็กมันก็จะไม่รู้สไตล์แล้วไงว่าแบบ
อืม อืม
เขาสอนยังไงแต่เราบอกไม่เป็นไรถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยมันน่าจะรอดก็ปรากฏว่ามีเป็น teaching team นะคะวิชาหนึ่งมี6คนอีกวิชาเนี่ยสอน9คนก็เอาไปคนละเรื่องคนละเรื่องอะไรเงี้ยมันกลายว่าทำให้เราอะซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ยรู้สึก
อืม
feel good ว่าแทนที่เราจะต้องไปแบบ30คลาสอะไรเงี้ยพี่ต้องหาอาจารย์15คนอาจารย์พิเศษ15คนกลายว่าเราใช้ทีมแค่เนี้ยแล้วก็แบบผลิตทีเดียวอ่ะแต่ว่ามันก็กลายเป็นเห็นปัญหานะคือบางคนอ่ะน้องหมีบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเอาเพื่อให้เด็กเข้าถึงง่ายแทนที่จะเอาใส่เข้าไปในระบบ
อืม
Moodle หรืออะไรเงี้ยเราจะใช้ใส่
อืม
YouTube เราจะใส่พอดแคสต์ด้วยอาจารย์บางคนแบบไม่เอาเลยนะบอกว่าเอ้ยขอโทษนะอันนี้คือเหมือนหนึ่งเด็กจ่ายเงินมาเนาะแล้วทำไมต้องให้คนอื่นแบบคนนอกมา
อืม อืม
access มาดูการสอนแล้วคือบางคนมันก็จะเห็นไงว่าในขณะที่เราอะรู้สึก happy กับพี่นึกออกไหมสิ่งที่มันจะอยู่ในระบบตลอดไปจะสอนไปไงก็ช่างเหอะคนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเรายินดีที่จะเป็นอาจารย์อุในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่คนน่ะเขาแบบเห็นต่างและกลายเป็นว่าแต่สำหรับเรารู้สึกดีมากที่ทำงานรอบเดียวแต่เราเชื่อว่าเดี๋ยวเด็กอ่ะคนที่ฟังเราแล้วก็จะเหมือนที่พี่คิดอะว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นปัญหาหรือเปล่าแบบว่าอยากจะถามอยากจะมี
อืม อืม อืม
interact แต่ว่าอาจารย์ก็มาแล้วมาเป็นแพ็กเกจแล้วอะไรเงี้ยเหมือนทีมสอนพิเศษอะไรเงี้ยนะคะ
อืม เออก็กว่าจะได้ถามกว่าจะได้แบบเอ้ยบางทีก็จดคำถามไม่ทันอะไรเงี้ยก็ถามไม่ทันละอะไรอย่างงี้ป่ะอืม
แต่ว่าจริงๆอย่างเราก็ไปทางเดียวกันนะอย่างมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นี่เป็นข่าวดังมากเมื่อสักวันสองวันที่แล้วก็คือว่าเขาตัดสินใจทั้งปีการศึกษาเหมือนกันคือจนกว่าจะซัมเมอร์ค่ะสอนออนไลน์ทั้งหมดเราก็เลยมีความเชื่อว่าที่สุดแล้วอ่ะเนี่ยมันคือ
อืม อืม อืม
new normal จริงๆที่โสภณว่าพอเราสอนมันเลยกลายเป็นอย่างนี้น้องหมีก็เลยคิดวิธีว่าทำไงให้เด็กรู้สึกว่าโอเคขึ้นก็บอกว่าอาจารย์ต่อให้งานเราไปอยู่บนแพลตฟอร์มหมดแล้วแปลว่าเราไม่ต้องสอนในเวลาเรียนจริงๆแต่เวลาเรียนจริงๆให้อาจารย์แต่ละคน
อืม
standby เลยกลายเป็นเหมือนวิชาติวเตอร์อะค่ะคือใครมีคำถามใดณเวลานั้นอาจารย์
อืม
standby ไว้แล้วมา consult เดี่ยวได้เลยหรือ consult เป็นกลุ่ม
อืม
เราก็พร้อมจะเหมือนซูมเจอซึ่งอันนี้น้องหมีก็ว่าดีนะเหมือนงานมันไม่ได้ลดนะพี่พอฟังอย่างเงี้ยกลายว่าโอเคแต่เราก็แบบเจอกันทางนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
อืมฮึโอเค งั้นแสดงว่าทางฝั่ง education เนาะก็จะน่าจะไปทางออนไลน์กันซะเป็นส่วนใหญ่
อืม ใช่ใช่
ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการเริ่มต้นของออนไลน์แล้วกัน
อืม
เนาะออนไลน์แบบ classroom ออนไลน์สำหรับเด็กอะไรเงี้ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบดราม่าสุดๆที่เราเห็นกันเนาะเพราะผมก็ยังคิดอยู่ว่าอ่ะมันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกใช่ไหมว่าคนแบบเข้าไม่ถึงหรือว่าบางคนแบบว่าเด็กๆที่แบบไม่สามารถที่จะแบบมีอุปกรณ์เหล่านี้เพื่อเข้าถึงการเรียนการสอนได้อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห อืม อืม อืม
มันจะเป็นปัญหาไหมในอนาคตอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็อันนี้ไม่รู้นะไม่รู้ว่าทางรัฐบาลหรือว่าทางฝั่งโรงเรียนหรือว่าเขาเนี่ยจะแก้ไขยังไง
อืม
ก็ไม่เห็นมีแบบเยียวยาอะไรนะที่ออกมาซึ่งเนี่ยผมเลยยังหวังว่ามันจะกลับไปเป็นการเรียนในคลาสเหมือนเดิมแต่ด้วยเรื่องความปลอดภัยอ่ะเราเข้าใจเลยว่าเด็กๆมันไม่สามารถที่จะ control ได้อ่ะเวลาไปโรงเรียนอ่ะเข้าใจปะ
อืม
แบบไปอยู่ตรงนั้นแบบเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยครับมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลยว่าเด็กคนเนี้ยไปทำอะไรมาบ้างหรือว่าใส่หน้ากากไว้ตลอดไหมอะไรเงี้ยมันควบคุมได้ยาก
ก็ล่าสุดอะค่ะนี่คือเราพูดได้เนาะอย่างฝรั่งเศสเปิดปุ๊บเด็ก
ปิดปั๊บ
70คน ติดปุ๊บ
<laughs> เปิดปุ๊บปิดปั๊บ อันนี้คือเห็นเคสทันทีเปิดปุ๊บปิดปั๊บ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต่อไปเดือนกรกฎาคมเนาะที่ประเทศไทยจะเปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะงั้นถามพี่โสภณดีกว่าว่าเฮ้ยอย่างกรณีลูกสาวพี่อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของ New Normal เนาะเป็นไปได้ไหมว่าพ่อแม่ที่มีฐานกำลังทางการเงินอะคือแทนที่จะแบบส่งลูกไปโรงเรียนกลายเป็นแก๊งโฮมสคูลกันหมดอะไรแบบเนี้ย
อันเนี้ยมันกลายเป็นอะไรที่เป็นประเด็นที่คุยกันเยอะมากไม่ว่าคือในครอบครัวของเราเองก็ได้เอายกตัวอย่างของเราเนาะแค่เราจะส่งลูกไปโรงเรียนเทอมหน้าเนี่ยกรกฎาเนี่ยเรายังรู้สึกว่ายังไม่ปลอดภัยอ่ะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเราอาจจะต้องหาอะไรที่แบบมันเป็นคอร์สการเรียนสำหรับเด็กอะมาทำเป็นตารางให้ลูกเรียนที่บ้านเองอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม
เหมือนว่าวันนี้เราจะเรียนตัวหนังสือ B ตัวหนังสือ C ตัวหนังสือ D อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวหนังสือ B ในบ้านอย่างเมื่อวานคุณแม่เขาก็แบบเอา Beauty and the Beast เงี้ยครับมาเล่าแล้วก็เอาตัวละครต่างๆอ่ะเอามาแสดงอะไรเงี้ยครับเป็นเหมือนคล้ายๆแบบละครเวทีอ่ะให้ลูกสาวเพื่อที่ว่าเขาจะได้เรียนตัวอักษร B แล้วก็มานั่งเขียนมานั่งฝึกเขียนฝึกอ่านอะไรเงี้ยครับซึ่งเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นว่าพ่อแม่ก็ต้องเป็นคนดูแลเองเข้าใจไหมแต่ว่าถามว่าอันเนี้ยคือเป็นครอบครัวที่สามารถที่จะดูแลลูกของตัวเองได้ไง
อืม อืม
แต่ถามต่อไปว่าคนที่เขาต้องหาเช้ากินค่ำหรือว่าหาคนที่แบบว่าต้องแบบออกไปทำงานล่ะใครจะมาดูอะไรเงี้ยครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าไอ้สื่อออนไลน์หรือว่าคลาสเรียนออนไลน์อ่ะมันจะเข้าถึงเด็กๆมากขึ้นเนาะถึงแม้แล้วผมคิดว่ามันอาจจะเป็นกลายเป็น new normal จริงๆนั่นแหละแต่ว่ามันควรจะเข้าถึงได้ง่ายกว่านี้แล้วก็เข้าถึงได้แบบทั่วถึงกว่านี้ครับ
อืมพอพูดแล้วก็เศร้าที่ว่าแบบเห็นคุณยายจูงหลานไปซื้อมือถือหรือแบบหลายกรณีที่เราฟังแบบเด็กในพื้นที่ในชุมชนแออัดเนาะเหมือนกับ
ใช่ ครับ
ต้องแบบรวมตัวกันมานั่งอยู่ในพื้นที่เดียวโอ้โหพี่พูดจริงๆนะคือมันเห็นจริงๆว่าไอ้ประเทศเออเนี่ยความเหลื่อมล้ำอ่ะเออมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวนะเราพูดถึง new normal มาถึงความเหลื่อมล้ำได้ไงเนี่ย
เนาะคือเหมือนมันกลายว่าคนส่วนหนึ่งจะปรับตัว
ใช่
ไม่คือไม่รู้สึกว่ามันกระทบอะมันเป็นแบบเหมือนขยับระคายผิวว่าเราไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่าคนกลุ่มนึงคือต้องขวนขวายเพื่อที่จะได้ access ในการเข้าถึงการเรียนอะโอ้มัน
ใช่ครับอันนี้คือมันเป็นอะไรที่เราเห็นกันแบบชัดเจนมาก
เนาะ อ่า
ไอเนี่ยโควิดทำให้ความเหลื่อมล้ำชัดเจนมากขึ้นไออีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพนักงานของผมต้องหยุดอยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งเลยนะ
อ้าว
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อุ้ยเกิดอะไรขึ้น
เพื่อที่ว่าจะได้ดูลูกที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่
โอ้โห
เพราะว่าลูกใช้ไม่เป็นตัวเองก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
อืม
อะไรเงี้ยครับก็คือแบบต้องไลน์ถามครูตลอดเวลาว่าเฮ้ยเนี่ยคือเขาทำถูกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเขาต้องมานั่งดูลูกตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นงานการก็ไม่ได้ทำ
อันนี้มีคำถามเกี่ยวกับด้านธุรกิจค่ะพี่โสภณว่าเฮ้ยอ่ะการศึกษาเนี่ยเรามันเห็นชัดแต่อย่างธุรกิจอะพี่ว่ารอบเนี้ยปลาเล็กปลาใหญ่เนาะบริษัทเล็กบริษัทที่มีสายป่านเยอะมีข้อเสียเปรียบได้เปรียบต่างกันเยอะมากจนเป็นความเหลื่อมล้ำแบบการศึกษาที่เราเห็นไหม
ตัวธุรกิจที่ไม่มีหนี้อ่ะมีโอกาสรอดสูงละกัน
อืม อืม
ไอตัวธุรกิจที่มีหนี้แล้วก็ต้องจ่ายเงินให้กับธนาคารอ่ะมันก็สุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นหนี้สูญหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเราก็เห็นหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ๆอย่างเอมิเรตเองอะไรเงี้ยบริษัทขนาดยักษ์ขนาดนั้นนะก็ยังต้องปลดพนักงานใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่
แบบสายการบินใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอีกอะสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่แบบว่าไม่เคยขาดทุนมาแบบ
<laughs>
30-40 ปีก็มาขาดทุนปีเนี้ย ใช่ไหมอ่ะเราไม่พูดถึงการบินไทยเพราะว่าการบินไทยขาดทุนมานานละ
โอ้แม่นะ
อะไรเงี้ย อันนั้นว่าจะไม่แตะแล้วนะ <laughs> ก็เนี่ยครับคือแบบมันเป็นอะไรที่ทุกธุรกิจโดนหมด
อืมคือ คิดว่าการบินน่ะกลายจะเป็นพูดถึงเรื่องนี้ก็ขอสักนิดหนึ่งนะวันนี้แบบหลายเรื่องหน่อยการบินเนี่ยสามารถจะเป็น new normal ได้จริงๆเพราะเขาบอกว่าล่าสุดอะค่ะที่ฟังจากรายการ The Journal การบินของอเมริกาย้อนไปเท่ากับยุค 1950
ใช่
ที่การบินทำให้เป็นสิ่งที่เป็น privilege การบินลดลงไปจุดหนึ่งจุดพีคคือ 96%
อืม
คือแปลว่าเฮ้ยจากเดิมที่บินกันคือลดมากแล้วทำให้หลายสายการบินเนี่ยมันบินไปเพื่อความขาดทุนน่ะเพราะว่าหนึ่งคือต้องให้คนนั่งห่างกันอยู่แล้วเนาะอย่างสายการบิน Southwest เนี่ย
อืมใช่ ครับ
ปรากฏว่าพอนั่งห่างกันปุ๊บเครื่องบินไม่พอก็ต้องบินไปจุดเดียวจุดหมายเดียวกันนะคะสองลำซึ่งเขาบอกว่าเดือนนึงเนี่ยขาดทุนพันล้านนะ
อืม อืม
how long can แบบ they keep up with this อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเนาะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกเนี่ยแหละคือเราจะเห็นว่าเขาต้องหาทางแก้ให้ได้อะคือการเดินทางภายในเครื่องบินอะขนาดคุณใส่หน้ากากหรือว่าอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นการแออัดถึงแม้ว่าจะนั่งเว้นที่เว้นที่ก็ทำคือแบบมันสุดท้ายมันก็ยังเป็นความแออัดอยู่ในพื้นที่แคบๆด้วยกันอะไรเงี้ยครับมีคนจามคนนึงนี่โอ้โห
อืม อืม
เออ
หลอนเลยเนาะ
เออหลอนทั้งลำอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันจะไม่กลับเป็น
อืม
normal ได้จนกว่าวัคซีนจะมาจริงๆอ่ะผมว่านะ
อืม
สำหรับไอตัว education เองของเด็กๆอะไรเงี้ยครับผมก็ว่ามันอาจจะยังไม่กลับมาเป็น normal ได้
อืม
อาจจะแบบอาจจะปีหน้าเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่าพ่อแม่หลายคนจะยังไม่ตัดสินใจส่งลูกไปโรงเรียนในเทอมนี้
อื
เพื่อลดความเสี่ยงของคนที่บ้านด้วยยิ่งคนที่บ้านแบบมีคนแก่อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเลือกให้ลูกเรียนที่บ้านไปก่อนอาจจะต้องมีการมีสื่อการสอนจากโรงเรียนส่งมาให้ที่บ้านอะไรเงี้ยอย่างเป็นเด็กออนไลน์มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะให้เขามานั่งแบบดูทีวีออนไลน์อ่ะ
จริง
เข้าใจไหมคือ
โดยไม่ยุกยิก
มันยุกยิกยุกยิกทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเดินไปนั่นไปนี่ยกเว้นเสียแต่ว่ามันจะเป็นการ์ตูนหรือว่า interaction เกมอะไรเงี้ยที่เขาสามารถที่จะเล่นออนไลน์ได้อันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าสมมติมันไม่ใช่ว่าทุกโรงเรียนจะสามารถทำแบบนั้นได้ไง ใช่ไหมล่ะไม่ใช่แบบมีทุนที่สามารถที่จะทำแบบสื่อการสอนออนไลน์ที่แบบว่าเป็นแบบ interaction ให้กับเด็กโดยเฉพาะอะไรเงี้ย เพราะนั้นก็คงเป็นเรื่องยากที่จะให้ทุกโรงเรียนทำเหมือนกัน standard ก็จะต่างกัน
โอ้ฟังแล้วเศร้า
จากที่แตกต่างกันอยู่แล้วก็ยิ่งแตกต่างกันมากขึ้นไปอีกนี่ก็จะเป็น
อ๋อ
new normal ที่จะเกิดขึ้นเรื่องธุรกิจผมว่าไอ้คนที่ปรับตัวได้อะครับก็น่าจะพออยู่รอดในจังหวะนี้นะอาจจะแบบไม่ได้กำไรหรือว่าอาจจะพอเท่าทุนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถ้าปรับตัวไปได้แล้วก็พยายามหา
ค่ะ
จุดที่ตัวเองประคองตัวเองได้อะครับมันก็น่าจะโอเคอยู่อย่างของเราอย่างเงี้ยครับอย่างของผม Busy Rabbit เนี่ยก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นหลายๆธุรกิจที่เริ่มกลับมาเปิดอะไรเงี้ยครับก็กลับมาใช้บริการอาจจะไม่ได้มากเท่าเดิมนะแต่ว่าก็เริ่มแบบค่อยๆทยอยกลับเข้ามาว่าอ่ะเริ่มใช้บริการเริ่มใช้บริการอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ยังแบบซึมเซาอยู่ก็คือว่าทุกคนก็ยังแบบอยู่ในโหมดที่ไม่พร้อมเหมือนกับแบบยังกังวลนู่นกังวลนี่อะไรเงี้ยห้างเปิดก็จริงบางคนไป จะเข้าห้างทีอะไรเงี้ยใช้เวลาแบบหลายสิบนาทีอะอย่าง Messenger ผมเงี้ยจะเข้าไปในห้างไปซื้อของในห้างเงี้ยก็ใช้เวลาหลายสิบนาทีแบบแอปพลิเคชันใช้ไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็มีแบบเข้าไปไม่ได้เพราะว่าคนเต็มแล้วในห้างอะไรเงี้ยครับเต็มแล้ว
เออ
อะไรประมาณนี้ก็เจอหลายๆอย่างปัญหาช่วงนี้เนาะแต่ก็มันก็ยังมีท่าทีที่ดีขึ้นประมาณนั้นมากกว่า
ค่ะ
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าจริงๆเนี่ยที่เรามานั่งคุยเรื่องของ New Normal เนี่ยหลายอย่างที่เราพูดเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้หรอกเนาะ <laughs> ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ก็เป็นการคาดเดาทั้งนั้นเลยเพราะว่าอย่าง
นี่เป็นการแบบ
work from home เองผมยังเชื่อว่ามันก็ยังมีต่อไปเพียงแต่ว่ามันสุดท้ายแล้วมันก็คงหมดอย่าง Google หรือ Facebook เองเนี่ยก็ให้ถึงสิ้นปีประมาณนี้ทำไปเลยถึงสิ้นปีแต่ว่าอย่าง Twitter อย่างที่เราคุยกันเนาะว่าแบบ
<laughs>
indefinite อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างหลายๆบริษัทก็บอกว่าอ่ะก็เริ่มกลับมาทำงานได้แล้วทยอยกลับมาทำงานอาจจะแบบไม่ต้องกลับมาทำงานพร้อมกันนะมึงอะไรอย่างงี้แต่ว่าค่อยๆแบบบางส่วนของทีมก็กลับมาอาจจะแบบสลับกันมา
<laughs>
ทีมนี้เข้ามาอีกทีมนึงก็เข้ามาอะไรเงี้ยอาจจะแบบสลับวันกันอะไรเงี้ยครับผมเพื่อที่ว่าจะให้ไม่ให้มันแบบแออัดเกินไป ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่มันก็มี study อันใหม่นะที่ออกมาที่บอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะบางทีอ่ะบริษัทอาจจะเช่าพื้นที่น้อยลงเข้าใจไหมครับเช่าพื้นที่ออฟฟิศเลยครับน้อยลงเพราะว่าเขาจะให้บางส่วน
อืม
ที่สามารถที่จะ work from home ได้อะก็ work from home ไป
อืม
แล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นออฟฟิศณปัจจุบันอ่ะก็อาจจะเป็นแค่แบบเข้ามาประชุมกันแบบเข้ามาเจอลูกค้าเข้ามาแบบสัมภาษณ์งานอะไรเงี้ยครับแค่ประมาณนั้นแล้วก็อาจจะมีแบบเข้ามาทำงานนู่นนี่บ้างนิดๆหน่อยๆเจอหัวหน้าแล้วก็กลับไปทำงานที่บ้านต่ออะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือมี study มาเหมือนกันว่าหลายๆบริษัทพยายามจะไปในโมเดลนั้น
อืม
ซึ่งอย่าง Google เองถ้าไม่ได้เกิดโควิดนะเขาก็จะซื้อแบบซื้อที่อ่ะที่
อืม
Bay Area หลายแบบเยอะมากอ่ะจะเป็นดีลที่ใหญ่ที่สุดใน
อืม
Bay Area
โอ้
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องกลัวว่าไม่ซื้อละเพราะว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจะสร้างออฟฟิศใหม่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ซื้อไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ประมาณ
ก็เรียกกันว่าดูกันต่อไปเนาะกับสถานการณ์ในอนาคตนะเราพอจะเห็นลางคร่าวๆแต่เดี๋ยวมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะชีวิต
ใช่ครับ มันก็ไม่แน่ไม่นอนก็
ที่เห็นอยู่ อืม
เราก็หวังว่าไอ้พวก education หรือว่าพวกอะไรพวกนี้จะได้รับการแก้ไขก่อน
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่ามันควรจะได้รับการแก้ไขก่อนเนาะ
ค่ะ
อย่าง telemedication อะไรพวกนี้ก็ถ้ามาต่อได้ก็ดีแบบการไปหาหมอการอะไรเงี้ยแบบรัฐบาลสามารถที่จะช่วยพวกนี้ได้ให้คนที่อยู่บ้านสามารถที่จะ
อืม
consult หมอได้อะไรเงี้ยมันก็ดีกว่าที่จะต้องให้แบบคนแก่หรือว่าเด็กอะไรเงี้ยไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ประมาณนั้น
โอเคนะคะสำหรับวันนี้นี่ต้องขอขอบคุณพี่โสภณมากๆแล้วเราก็ยังหวังเชิงบวกต่อไปกับ New Normal นะคะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะได้เจอกันแล้วป่ะน้องหมีใช่ไหมหรือว่า
เออไม่แน่ไม่แน่
เพราะว่ามันเริ่มแบบดีขึ้นใช่ไหมเราอาจจะต้องใส่หน้ากากคุยกัน
<laughs> นะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆนะคะที่อยู่กันจนจบรายการแล้วก็เราสองคนนะคะน้องหมีและพี่โสภณแห่งรายการ
<laughs>
StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ